เฮ้ยฟังมึงโอเคหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็เมื่อกี้อะแม่งมีคนมาจับขากูอะ
ซ้อมนะซ้อมนะ
อันนี้ซ้อมนะกิ๊บยังไม่ต้องนั่น
นี่ซ้อมเพราะว่าเมื่อกี้
แม่งบอกให้กูถ่ายรูปอะแม่งบอกให้กูย้ายที่อะที่ไหนได้แม่งจับ
เดี๋ยวมันต้องหมดตรงนี้ก่อน
อันนี้ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
ขากูแล้วแม่งก็ลูบขึ้นมา
จับขารูปขา
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แล้วมันก็รับตรงนี้ตรงนี้
แม่ง โรคจิตอ่ะ
จับขาเลยเหรอ
กูก็บอกอีเจแล้วนะว่ากระโปรงอย่าสั้นมากพวกจิตมันเยอะอะ
เนี่ยมึงต้องมารับหน้าตรงนี้
โอเคใช่ไหมวะ
ไม่งั้นไม่เห็นหน้า
ถือว่าทำบุญแล้วกันมึงใจเย็นนะ เนี่ยเดี๋ยวอีเจมาไม่รู้จะด่าอะไรเราหรือเปล่าไม่รู้ทำทีก่อน
แล้วมึง เมาไปก่อนเมาไปก่อนอีเจ๊มาแล้วแล้วจะด่าอะไรหรือเปล่าไปหาเจ๊หาเจ๊
ใจเย็นนะอย่าคิดมาก
เจ๊อยู่ไหนอะ
ก็เมาไปเมาไป
dead air ทั้งแบบเวทีเลยอ่ะมึงตอนที่มึงแบบเกิดเรื่องอ่ะ
เจ๊กำลังเหน็บตรงนี้เจ๊กำลังแบบ เหน็บ
กูแม่งโคตรตกใจเลยอ่ะไอ้ตอนที่
เหน็บ แค่อันเหน็บออกพันก่อนทีละพันสองละพันสองละพัน
คืออันนี้คือเอาออกใช่ไหม
ใช่ครับออกพันหนึ่งแล้วเรามาก่อนพอครบ3ซองแล้วเรามาก่อนแล้ว
เอาเป็นไงพวกมึง
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างอีฟางมึงไม่เป็นไรนะมึงโอเคนะเนี่ย
ไม่เป็นไรโอเค
ไม่เป็นอะไรมั้งเจ๊มันน่าสลดขนาดนี้โอ้โห ด่ามาได้
แหมเอานะนิดๆหน่อยๆมึงถือว่าทำบุญละกัน เอานะวันหลังก็ดู save ตัวเองหน่อยกูก็จัดการให้ละอ่ะ เอาตังไปกลับบ้านไปได้แล้วไป
เฮ้ย
ไปเอาตังไปตังไป
รับซองไปเลยเหรอ
เออรับซองแล้วกลับไปเลยลูกค้าเขาไม่ต้องให้พวกมึงขึ้นละ
เฮ้ยเจ๊หนูเอาอยู่เดี๋ยวหนูไปไอ้นี่ให้
เอาอยู่หาอะไรลูกค้าเขาไม่เอามึงเขาไม่เอาแล้วเขาให้คอนเสิร์ตยาวไปแล้วก็ให้ MC ผู้ชายจัดการไปแล้วมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูอยู่ดูแลในแบบต่อพวกมึงกลับไปเลยอยากไปเที่ยวอยากไปไหนมึงก็ไปไปกันซะนะไป เออกูไปละ
เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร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 
มึงตกลงกับกูไว้เท่าไหร่เนี่ย
อ้าวแล้วนี่เท่าไหร่อ่ะอ้าวก็ตามที่ตกลงกันไงก็กูหัก 30% ถูกไหมอีก 20% กูก็หักไว้เผื่อว่าเจ้าของงานก็มีปัญหามีอะไรอย่างงี้กูก็ต้องเอาไว้เป็นประกันแสมึงจะให้กูมาควักเนื้อจ่ายหรือไง
อีเจ๊อย่างนี้มันไม่แฟร์นะเว้ย
อ้าวโลกนี้มีหาอะไรแฟร์บ้างอะพวกมึงยังสวยยังสูงเลยกูดูซิสวยจะตายแต่ตัวเตี้ยกูยังไม่เห็นมีงานทำเลยกูยังไม่เห็นได้เป็น beauty บ้างเลยอะนี่ถ้ากูเป็นนะกูบอกให้นะกูไม่ได้เป็นแค่พริตตี้แบบพวกมึงหรอกนะกูจะได้เป็นขั้นกว่านั่นก็คือ beauty
จ้าจ้าจ้ากูไม่เถียงอีเจ๊อย่างมึงอ่ะผัวเลี้ยงไงแต่พวกกูอ่ะหาเองไงโอเคไหมเนี่ยไม่พอละล่ะ
โอ๊ยกูรำคาญ เอาไปไปไป แม่งแค่นี้นิดๆหน่อยๆไปไปไป
เอออย่างนี้สิเรียกแฟร์
เอาแฟร์หาอะไรล่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคราวหน้านะกูบอกเลยนะถ้ากูไม่ให้งานพวกมึงอย่ามาอ้อนวอนกูนะเข้าใจไหม
เจ๊ก็รู้มันเป็นเรื่องสุดวิสัย
เอามาคัด
เดี๋ยว
ไม่ต้องคืนไม่ต้องคืนกินไม่ต้องคืน
ไม่คืนไม่คืนไม่คืน
อ๋อไม่คืน
เหน็บแล้วเหน็บเลย
มันแปลกๆเออไม่คืน
สรุปไม่คืนนะ
ไม่คืน
ไม่คืนไม่คืน
แล้วบอกว่าไม่แฟร์ไม่แฟร์ก็ไม่ให้เลย
เจ๊ก็ใจดี
อย่าลืมว่า beauty คือตัว
แล้วก็ตรงตะเกียคลิปตอนแรกกูไม่ได้เป็นพริตตี้แบบมึง
สุดยอดของ pretty
เออ
กูเป็นตัวท็อปกว่านั้นคือ
เออ
top ของ pretty คือ
beauty
beauty
beauty อ่ะ
เพราะว่าในวงการเนี่ยเรารู้จักแต่ pretty ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไม่รู้ว่ามันจะมีที่สุดของ
ค่ะ
pretty คือ beauty
อืม
นี่คือที่มาของชื่อซีรีส์อ่ะ
อ่ะ โอเคแล้วกิฟก็เลยจะบอกว่าโอเคไม่แฟร์ไม่แฟร์ก็ไม่แฟร์ไม่มีหาอะไรแฟร์หรอกเพราะถ้ากูเป็นนะกูไม่เป็นพริตตี้แบบพวกมึงหรอกกูอ่ะเป็นท่านกว่านั่นก็คือ beauty มึงเข้าใจกูไหมอ่ะแล้ว
อยู่พูดเรื่องความสั้นอย่างนี้ยัง
พูดแล้ว
โอเค
ว่ากู
ก็เหลือมีงานอีกงานหนึ่งป่ะ
แน่นอนนะ แล้วคือต่อไปก็คือไม่ให้ไม่คืนก็จบ
ไม่คืนเงิน
ไม่คืนแล้วก็
แต่ว่าจะมีงานหนึ่ง
พอดีวันนี้มีงาน
เออและอีกอย่างหนึ่งพอดีวันนี้มีลูกค้าโทรมาหากูบอกว่าจะเอานางแบบ6 คน เป็นแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นมใหญ่ๆแล้วก็เออเนี่ยเดี๋ยวไปงานกันกูเอามึงและกันอีโบสแล้วก็อีฟางส่วนมึงรอก่อนแบนอย่างไรนี้กูงงไปหมด
ไม่กูเยอะมากมึงโอ้แม่
ส่วนมึง ไม่ได้กูนึกว่าหลังทอมไม่เอากูไม่เอาวันนี้ยังไม่มีใครลวนลามมันเลยมึงคิดดูสิว่าทำไมมันทำไมมึงคิด
เฮ้ยมัน
บี้ไปเข้าไปบี้ไปเข้าไป
ดู มึงจะมาถามกูอีกว่ามันควรได้งานนี้ไหม งานนั้นเขาจะต้องไปให้ผู้ชายมาแตะอ่างมึงคิดดูสิว่ายังไม่มีใครทำอะไรมันเลย
สงสารกับบี้มากเลย
เออเดินไปแล้วเดี๋ยวมารับพี่
เออ แค่นั้นแหละ เออ
ดีมากดีมาก เอาตามจริงเลย
ไอ้กบ
โอเค
ทำยังไงไม่ให้มันหลุดไปตรงนู้นเดี๋ยวไอ้ต๊อบบี้
แล้วคือแบบน่าเสียเลยนะบ่นอีเจเลยนะแบบโอ้เจอะ
ฟังตรงนี้หน่อย ไอ้โบ๊ทเวลายืนเหยียบตรงนี้หน่อยนะ
โหเจนี่แม่งแบบ
ได้ค่ะ
มันต้องรับนี่นิดนึงโหเจนี่แม่งแบบ
กิ๊บจะได้
กูไม่เคี่ยวกูไม่รวยหรอกกูบอกให้
โอเคพร้อมเอาจริง
นะไม่แฟร์ถ้ากูไม่เคี่ยวกูไม่รวยหรอกกูบอกให้
หน้าลอยกลับมา
ถ้ามานี้อ่ะพี่
โบ๊ทระวังเมื่อกี้ acting มากเลย
นี่อะไรไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ครับ
คนบอกว่าอะไร
วิญญาณ acting มาแล้วเหรอ
มันเป็นการแสดง
วิญญาณ acting มา
รักกุ๊บกิ๊บ
รักกุ๊บกิ๊บไปหมด
สองไอ้สอง
กลับบ้านนะกลับบ้าน3 ตองนี้ 6,000 ก็โอเค 6,000 ก็เอา
เป็นห่วงเพื่อน แต่ก็ฟังเจ๊ด้วยเหมือนกับแต่เจ๊เป็นอีกก้อนหนึ่งที่อยู่ข้างๆอ่ะ
ข้างใน
เนาะ
โอเค
แต่ถ้าหันไปหมดเนี่ยมันจะลืมว่าไอ้นี่มันเพิ่งโดนลวนลามมาถูกป่ะ
ตรงนี้แหละ
ได้ค่ะ
โอเค
ก็คือล่นมาเองมาตรงนี้หน่อยฟางเหยียบตรงนี้
สวยสวย
เวลาเองเข้ามาเองอยู่ประมาณนี้โบ๊ท
สวยละสวยละ
เดี๋ยวกิ๊บจะได้แบบเข้ามาใกล้ขึ้นจะได้
อยากจะไปแตะตัวเขาแต่ไม่ถึงก็เลยแค่นี้
โอเค ใช่ โอเคปล่อยมุกได้เลย
แม่งเจ็บช้ำมาก
พร้อมมาเอาจริง
อยากจะไปแตะตัวกูก็อยากแตะตัวมึงนะแต่กูแตะไม่ถึง
นี่อยู่ตรงนี้ไปไหน เรากำลังซ้อมเพื่อพอถึงอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะออกอากาศ ทางช่อง Facebook ของเรานะครับถ่ายทอดสดเป็นละครซีรีส์ชื่อ Beauty and the Boy ฝากไว้หน่อยละกัน
เอาจริงเนี่ย
วันนี้เป็นผู้กำกับ
ไอ้ record ให้ยังกบ
ผู้กำกับก็จะมีหูฟัง
ไอ้แจ็ค speed ไหม
ไว้ฟัง เตรียมตัว
speed
and action
มึงเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็เมื่อกี้แม่งมีคนมาจับขากูอ่ะ เฮียก็ไม่ให้กูถ่ายรูปใช่ป่ะไม่บอกให้กูย้ายที่อ่ะสุดท้ายแม่งก็จับขึ้นมาทียกขากูไปอีดอก
จริงเหรอ แม่งเดี๋ยวนี้โรคจิตแม่งเยอะว่ะเหี้ย โอเคใช่ไหมเนี่ย
ไม่ว่ะ
มึงใจเย็นใจเย็น
คัดเอาใหม่ต้องเข้าไปในซีนต้องหัวเราะอยู่อ่ะ กล้องเห็นต้องนะครับต้องแต่งหน้า
มันต้องเมามันต้องเมา
ใช่แต่มันเมาส์แบบบันเทิงมากมันขัดแย้งกับมันไม่ได้ยินเลยอ่ะ โอเคพร้อมข้อทีครับทุกคนเอาใหม่ ระวังคำว่าแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งมันเยอะมันเกิน แต่ถ้ามันธรรมชาติก็ได้
เอาให้มันธรรมชาติอยากเห็น
อย่าบังคับแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่ง
ฉุนอยู่ฉุนอยู่
พร้อม
พร้อมครับ กล้อง record ครับ
ปิด
ไปดูของจริงเลย Action
พี่ฟางเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยมึงโอเคไหมเนี่ย
ไม่โอเคอ่ะมึง
เฮ้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เมื่อกี้อ่ะแม่งมีกล้องไอ้ตากล้องมันมาถ่ายรูปกูอ่ะแม่งบอกให้กูย้ายที่ใช่ป่ะทีนี้แม่งก็มาจับขากูอ่ะ
จับขาเลยเหรอ
เออ
เนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้น่ากลัวจังวะ
กูบอกอีเจแล้วนะเนี่ยบอกว่ากระโปรงมันสั้นไป
เนี่ยดูซิชุดก็มีตั้งเยอะตั้งแยะยาวๆก็มีทำไมไม่เอาให้ใส่วะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เอาหน่าฟางมึงถือว่าทำบุญ น่าใจเย็นเนี่ยก็แบบว่าขั้นกลางเวทีเลยนะเว้ย
จริงเหรอวะ
เออไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอีเจมาโดนด่าแน่นอน
ไม่เป็นไรใจเย็นเนาะ
โอเคมึงโอเคมึง
ผ่อนไปผ่อนมา คนสมัยนี้น่ากลัวเนาะ
ใช่ นับวันยิ่งโรคจิตไปทุกวัน มึงแค่เอามือมาจับขาเองเหรอ
เออ
มันล้วงเข้ามา
เข้าไปไหมเนี่ย
มันเกือบล้วงเว้ยกูกรีดก่อนกูเลยออกมาฝั่งด้านนี้มึงโกนหมดแล้ว นี่น่ากลัวว่ะ
ไม่ทันเห็นเลยอ่ะ
มึงจะเห็นอะไรละต๊อบมึงแต่พูดอะไรของมึงก็ไม่รู้กูเรียกมึงประมาณมึงไม่หูรู้เรื่องเลย
เอา ก็ไม่ได้ เดี๋ยวว่าไม่ได้ตั้งใจ
เออน่ามึง เดี๋ยวกูพาไปกินข้าว เดี๋ยวเราอีเจมาก่อน
เอ้ย เป็นไงบ้าง โอ้ย กูละเหนื่อยเลยปวดหัวเลยเนี่ยอีฟางเป็นไงเนี่ย
จะเป็นไงล่ะเจ๊ก็โดนจับขานี่ไง
เฮ้ย เอาหนาเอาหนาน่ะมึงไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ละกัน
ของเสียเลยอ่ะ
นะ เออน่ะน่ะน่ะวันหลังก็ดูแลตัวเอง save ตัวเองดีๆ นะอ่ะ เอาเงินไปแล้วกลับบ้านกันได้ละไปนะพวกมึงจะไปไหนก็ไปกันซะไป
เฮ้ยอะไรวะ
กลับบ้านเลยเหรอ
กลับได้แล้ว เขาไม่เอาแล้ว พอละ
เฮ้ยเอาอยู่เดี๋ยวขึ้นไปพูดให้โฟนให้ได้เจ๊จริง
อีโบ๊ทมึงเอาอยู่แต่ลูกค้าเขาไม่เอามึงแล้ว มึงเข้าใจไหมมึงจะมาเอาอะไรล่ะ เขาไม่เอาแล้วเขาให้คอนเสิร์ตคั่นกลางก็ MC ผู้ชายขึ้นไปแล้ว นี่เดี๋ยวคุณก็ต้องอยู่ดูพวกในแบบผู้ชายอีกโอ้ยปวดหัวมากเลยเนี่ยคุณไม่รู้ว่าลูกค้าจะว่ายังไงบ้าง พวกมึงเอาเงินแล้วก็กลับไปแล้วกันนะ เออดูแลตัวเองด้วยดีๆ เออเดี๋ยวกูไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
อะไรอีกล่ะ
ตกลงกันที่เท่าไหร่วะ
อ่ะแล้วมึงได้เท่าไหร่ล่ะก็ตกลงกันเท่านั้นก็ได้เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมึงหักไปหน้าตาเฉยเลยนี่มึงไม่บอกกูเลยนะเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวมึงอย่าพูดอย่างนี้นะ กูหักมึง 30%เนี่ย มันคือตกลงกันอยู่แล้ว ส่วนอีก 20%เนี่ยก็งานมันไม่จบ กูก็ต้องหักเก็บเอาไว้เผื่อลูกค้าก็จะมาเรียกร้องอะไรจากกู แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ควักเนื้อหรือไง ฮะ ถ้ากูไม่ขี้เหนียวเงี้ย กูไม่รวยหรอก กูจะบอกให้มึงเข้าใจกูมะ เออ นี่กูบอกเลยนะ ถ้ากูสูงกว่าพวกมึงเนี่ย กูสวยเนี่ย กูเป็นเองแล้วพริตตี้เนี่ย แล้วกูไม่เป็นหรอกนะพริตตี้ธรรมดาอย่างนี้ กูเป็นขั้นกว่า กูเป็น beauty มึงบอกเลย ฮะ เข้าใจไหมเออ
โอ๊ย
เออเออ
เข้าใจเข้าใจไอ้ที่หักไปอ่ะอย่างน้อยเจ๊ก็มีผัวเลี้ยงไงพวกหนูก็หาเองอยู่นี่ไงเจ๊
เออ เอ้าผัวกูก็เด็ก กูก็ต้องเลี้ยงมันเหมือนกัน มึงโลกนี้ไม่มีอะไรแฟร์หรอก ถ้าแฟร์นี่กูไม่มายืนเป็นเจ๊ให้มึงหรอก เข้าใจไหมเออ และนี่เมื่อกี้มีลูกค้าโทรมาอีก เขาอยากได้งานเป็นแบบ
งานอะไรล่ะ
เป็นงานแบบบิกินี่ มึงเข้าใจไหมต้องการ XX อึมๆใหญ่ๆ เดี๋ยวมึงไปโบ๊ทมึงฟังด้วยมึงอีกคนนึง ส่วนมึง
เฮ้ยต๊อปไปด้วยกันดิ
ตอบบี้ มึงเรื่องเสือกชวน มึงอยู่เฉยๆ
อ่ะ
มึงไม่ได้ มึงนี่ทอมเลย กูบอกเลยว่าไม่ได้เด็ดขาด มึงคิดดูสิวันนี้ขนาดใส่สั้นขนาดนี้ โป๊ขนาดนี้ยังไม่มีใครลวนลามมึงเลย มึงพิจารณาตัวเองหน่อยนะ เข้าใจไหมมึงอย่าเสือกไปงานนะเดี๋ยวงานก็เจ๊งนะ พวกมึงกลับบ้านได้แล้วแยกย้ายอย่าเสือกนินทาอะไรกูนะ กูรู้นะ กูได้ยินนะ กูบอกก่อน
เกี่ยวชิบหายเลย
เชื่อไม่ง่วงกูขอโทษอันนี้ก็น่าหลอกด้วย
ไม่ใช่ความผิดของมึงหรอกมึงทำดีละ
ว่าอะไรคิดมาก
ไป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  เก็บของกันเว้ย
ไม่เป็นไรคิดแต่ว่าเลิกเร็วก็ดีนะไปพักผ่อน เดี๋ยวเริ่มไม่แย่มาด้วย
ไปไหนกันต่อเนี่ย นะ เออตอนนี้พวกกูยังอยู่ที่ฟิตเนสเลยอะไปปะ
อุ้ยไม่เอาฟิตเนสขี้เกียจวิ่งเหนื่อย
โอ้ยไปแช่ซาวน่าไหม ไปปะ
เอ้ยถ้าซาวน่าโอเค
ได้ไหม
ซาวน่าได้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 
ไปไปเก็บของ
เปลี่ยนชุดกันดีกว่า
ผ่าน
มีติด reflect นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ
เห็นเดี๋ยวเราไปโมสเดี๋ยวเราไป after เองในห้อง
มันมีติดตรงลิฟต์หนึ่งอัน แล้วก็มีแบบตรง
ตรง reflect เราไปทำเอฟเฟกต์ได้ใช่ไหมพี่ก้อง พี่ก้องครับ
มันมีติดไมค์ตรงลิฟต์หนึ่งอันพอได้ปะ
ได้ใช่ไหมพี่ก้อง พี่ก้อง
หรือปล่อยเพื่อความไลฟ์
ปล่อยเลยครับอ่ะโอเค
พี่ก้องบอกขอปล่อยเพื่อความไลฟ์แล้วกันคนจะได้รู้สึกมันไลฟ์
ได้เลยครับต่อมาที่ต่อไปเลยครับกุ๊บกิ๊บนั่งพักเลยครับ กิ๊บกิ๊บนั่งพักเลยครับ
หมดไหมของกิฟต์
อย่าเรียกฉันว่ากุบกิบดิฉันชื่อเปโกะ
15 นาที เปโกะ
และเงิน 3,000ที่ฉันเมมนี่ดิฉันไม่คืนแล้วนะคะ
เล่นเล่น อะไรนะ
ค่าลูกร้องค่าจ้างปาลีค่าจ้างปะเปิลดิฉันเก็บนะคะดิฉันเก็บนะคะถ้าดิฉันไม่เมมดิฉันไม่รวยหรอกค่ะดิฉันบอกเลยค่ะ
ติดตามดูละครจริงๆกันวันที่14เดือนอะไรวะมีนาคม 3 ทุ่มช่องนี้ช่องเดียว มันแน่นอน อันนี้แค่ซ้อมนะ
เลยค่ะดิฉันไม่เมมดิฉันไม่รวยนะคะ
นี่แค่ซ้อมนะ ของจริงไลฟ์จะเป็นยังไง
เรื่องจริงข้างหลังอยู่ยิ่งกว่าละครดู
อะไรนะ
เฮ้ยจริงเน็ตจริง
เดี๋ยว
ดิฉันไม่เมมดิฉันไม่รวยค่ะ
อันนี้ค่านมเปล่าๆ
ค่านมเปล่าๆค่ะ ใช่ใช่พี่คะ ซองที่เหลือเอามาเก็บให้กุ๊บกิ๊บได้ค่ะ
ถอยไปดิ
ต่อไปเป็นอะไรสิงล่าง นี่ทุ่มหนึ่งแล้วคนบอกว่าอะไรคนบอกว่าอะไรไหนดูซิอ่านซิอ่าน
คนบอกอิน
มีไหมมีไหม
เป่าเป่ามีแต่เรียกเป่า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 
เป่าเป่าไม่อยู่ค่ะคุณเห็นหน้าแม่เหมือนเห็นเป่าเป่า
แม่กิ๊บแซ่บมากว่ะ
มีไหมมีไหม
กิ๊บน่ารัก
มีคนเป็นพริตตี้แล้วโดนเจเมมแบบนี้ไหมคนที่ดูเป็นพริตตี้อยู่มีบอกมาสิ เจเมมมาเจเมม
ชอบตรงกิ๊บบอกว่าสูงกว่า
ใช่พวกมันสูงกว่าเซ็ง
ครับ
เราก็อยากจะมอบของที่เรา
มาก ขอบคุณมากค่ะดิฉัน
ไม่พี่อันนี้มันลงไปแค่นี้
ขอบคุณคุณภาริดาด้วยค่ะ อ๋อกิบรู้แล้ว คนชื่อโบ๊ทหน้าเหมือนพี่เนี่ยพี่โบอ่ะ โบเพื่อนพี่อุ้มลักษณา
ใคร
ชื่อพี่โบเลยนะพี่โบไม่ใช่โบเพื่อนพี่อุ้มลักษณา ชื่ออะไรโบอะไรนะโบเป็นสัสิริ
บอย โบวี่เหรอ
โบบี้นั่นเมียเก่าบี้ค่ะไม่ใช่ค่ะโอ้ยแฟนเก่าบี้ค่ะ
เมียเก่าพี่
ไม่ใช่ค่ะแฟนค่ะแฟนพอดีติดในละครนิดนึง
แอมด้อมเหรอ
นะ เดี๋ยวก่อนนะรัก
โบราณ
พี่อุ้มลักษณา
งงแรงมันล้างไว้
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะบอกซิคนในไลฟ์
ก่อนคุณกิฟจะหายขอถ่ายรูปคุณกิฟหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะเรามาถ่ายรูปกันนะคะ
ไปกดเข้าซีนอีกทีวันถ่ายวันไหน
ไม่เดี๋ยวที่
ขอโทษด้วยนะคะที่พูดจารุนแรง
no
ไม่มีเลย
วันที่8
อ๋อที่8ใช่
สวัสดีค่ะหุบเขากินคอน
วันที่8มี
มีคนไทยอินติกาข้างหลังนะ
วันที่ 8 มีต้นหอม
ไม่ได้อยากเป็นต้นหอมนี่ไปก่อน
ก้อยรัชวิน
หนึ่งสองสาม
นี่เดี๋ยวทำท่าทำท่ามึงนะเพื่อนทำท่ามึงนะ
เอากุ๊บกิ๊บเจอต้นหอม เดี๋ยวกุ๊บกิ๊บจะได้เจอเมียซันแล้วอีกทีนึง
เขาทะเลาะกันอยู่ค่ะคุณอัปเดตด้วย
อ๋อเขาดีกันแล้วฮะเขาดีกันแล้วอัปเดตด้วย
เขายังไม่ดีกันนี่เขาง้อกันอยู่เหรอ
เขาดีกันแล้วเขาให้สัมภาษณ์ว่าดีกันแล้ว
จริงเหรอเมื่อคืนนะ เอาเหรอไลฟ์อยู่
เอาไลฟ์ลืม
<laughs>
หลุดจ้า
อุตส่าห์ช่วยนะหนู
เขาดีกันแล้วลงไทยรัฐว่ายังคุยกันอยู่ไม่มีปัญหากัน
เอาเหรอ จริงเหรอลงไทยรัฐเมื่อเช้า เอาจริงเหรอ
เคลียร์กันแล้ว
ที่เขาขับรถไปหาที่บ้านใช่ไหม
เคลียร์กันแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ต้นหอมนี่ดราม่ามาก
สวยมากพี่หอมบอกเลย
เฮ้ยนาเงิน
อ่ะเงิน นี่หนูอย่ามางกกับแม่เป่าๆนะคะ
พรุ่งนี้ได้ 200,000แล้วนะฮะ
ไหนบอกจะให้
พรุ่งนี้ได้200,000แล้วนะฮะแม้พรุ่งนี้ก็ได้ 297,000 9,000
200,000 เออเก็บไปเถอะเก็บไปเถอะ ไม่มีหักภาษีด้วย เพราะว่าลูกเอาเข้าบัญชีลูก
นา ทำใบหักเนี่ย
ไม่ต้องมีใบหงใบหักอะไรเด็กรับ
เพราะว่าสรรพากรบอกว่าต้องมีหักนิดนึง
ไม่มีเรียกสรรพากรไปคุยกับเปา
อะไรนะ
ไม่มีเราได้ด้วยเสน่หาไม่สนใจ เปาเปาต้องไปเรียนหนังสือไม่ได้ค่ะสรรพากรไปจ่ายค่าเทอมไหมคะไม่ได้ค่ะ
200,000 บาทพรุ่งนี้ใครอยากจะดูติดตามไลฟ์
หรือเปล่าเป็นดารา
ดารารับแล้วเหรอ
หักครับหักห้าได้ไหมหรือว่าเน็ตไหมเน็ตไหมหรือว่า
ไม่มีผมก็นับเหรอเน็ตค่ะเน็ตไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้น
คนถามว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างพิธีส่งมอบพิธีส่งมอบเงิน 200,000 บาทให้ติดตามพรุ่งนี้รับประกันว่า
แต่ไม่มีการพูดดีแล้วนะ
กูป่วยอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่มีการพูดดีแล้วนะคะ จะมาแบบเอ้ยเปาๆก่อนรับเงินลุงพูดดีอีกครั้งไม่มีนะคะ
เนี่ย
อยากฟังก็ไปดูคลิปเอาเองค่ะ
เออ
จบแล้วจบเลย
และคลิปก็แบบ ว่าไม่ใช่ดีด้วยนะเล่น
move on แล้ว เขาพูดว่าดี
เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อไม่นานมานี้มันพูดใช่ป่ะ
ใช่ดี
แล้วบอกว่าไงบอกว่าไงแต่ทำหน้ายังไงแต่ทำหน้าไง
ก็ดีแล้วนะ ทำเนี้ยรำคาญไง เพราะวันๆมีแต่คนกรอกหูว่าให้พูดว่าดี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 ทั้งวันบ้านเราไม่ได้เห็นแก่เงิน
กลายเป็นปมเลยโตมาเกลียดกูเพราะว่าทางบ้านบอกให้พูดแต่ดีไอชื่อที่มาอีกแล้ว
แต่เขาก็รู้จักนะเขารู้จักพี่เขาจะอซอไข่นะพี่วูดดี้
รู้ใช่ไหม
รู้ก็เหมือนตอนเวลาที่พี่อ้นจะอุ้มอ่ะนางไม่ให้พี่อ้นอุ้มนะนางบอกป้า
อ๋อไม่ให้เงินไงอ้นไม่ให้เงินไงแจ็คไม่ให้อุ้มไง
ใช่แจ็คเงี้ยก็ไม่เอานางก็ไม่เอาแต่พอยูจะอุ้มนางก็ให้ยูอุ้มนางรู้ว่าใครเป็นคนให้เงินนาง
อืม อืม
นางรู้ว่าเดี๋ยวค่าเทอมมันแพงไง
อืม
ค่าเทอมโรงเรียนนานาชาติมันแพงก็เลย
มันจะยาก
ยอมหน่อย
เดี๋ยวให้พักก่อนไหมต้องพักก่อนเขา
นี่ยังไงต่อเราต้องลงไปข้างล่าง
set up อยู่ข้างล่างห้อง
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวขอเซ็ตข้าง
อ๋อโอเค
พักก่อนพักก่อน
อ๋อนั่นไม่กินได้
เอาส้มตำมากินไหม ส้มตำอยู่ นั่งกินก่อนให้อยู่ นั่งไปนั่งฝั่งนู้นก่อน
เบื่อจังเลยอะ
เอ๊ะ อาร์คช่วย PR ละครหน่อย
ก็ Beauty and the Boy
ละครไลฟ์ละครไลฟ์
ละคร Live Beauty and the Boy นะครับ จะ on air วันที่ 14 มีนาคม นะฮะทางช่องFacebook WOODY เท่านั้น นะครับ Facebook WOODY เท่านั้น แล้วก็นี่คนนี้คือคนเขียนโครงเรื่อง
ครับ สวัสดีครับ
Based on True Story คุณยีน
นี่คนคุณยีเป็นคนเขียนโครงเรื่องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอะไรและมีดารามารับเชิญยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องBased on True Story เกี่ยวกับวงการพริตตี้นายแบบนางแบบแล้วก็เน็ตไอดอลแล้วก็เมียหลวง เมียหลวงด้วย
มีน้อยด้วย
เมียน้อยด้วยนะ
ยิ้มไม่ต้องแอปก็ได้เอาสบายสบายติดตุ๊ดได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
มัน จะ รอครับ ก็อยากให้ติดตามดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ดาราที่บอกว่าเป็นดารารับเชิญเนี่ยเยอะกว่านักแสดงหลักอีกนะ ตอนนี้ดารารับเชิญเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าติดตามที่สุดตอนนี้เยอะมาก
ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าละครเป็นแนวไหน เพราะว่า
จะดราม่าหรือจะ
ดาราทุกคนเล่นเต็มที่
อะไร
มีทุกรสมีทุกรส
มีทุกรสนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนรายการตะลุยกองถ่ายปะ
เราลุยกองถ่าย
พอแล้ว
นี่จริงๆน่าจะเขาเล่นสักบทหนึ่งตอนหลังที่แบบเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็แบบเป็นแบบเหมือนตุ๊ดบอยอ่ะพี่นี่เป็นอ่ะพี่ปิงปองอ่ะ ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าวันที่นอนแล้วฟื้นขึ้นมาแต่แบบ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ เรื่องชื่อต๊อปปี้ค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ
น้องอะไรนะ
มีเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจแน่นอน แต่มีอะไรนั้นไม่บอกต้องให้รอดู
ยังดี
ดูที่ Facebook ของพี่วูดดี้นะคะ
เร็วมากเลย
วันนี้กินอะไรดีวะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โบ๊ทนะคะแสดงเป็นโบ๊ทค่ะ <laughs> ซับซ้อนสุดแบบ
โอ้ยแฟนมาแล้ว
ฝากหน่อยนะคะก็ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพวกเรานะคะ ก็ตั้งใจมากพี่วูดดี้ก็ทั้งโขกทั้งสับนะคะ รับรองเลยว่า คำว่าวูดดี้การันตีขนาดนี้เผ็ดแน่นอนเอ๊ใช่ไหมฟังว่าไป
ใช่ค่ะ ดูได้ที่ Woody เท่านั้นค่ะ กดไลค์
ที่ไหนล่ะ แฟนเพจไหมล่ะ
แฟนเพจกดไลค์แฟนเพจ
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องแรกของฟางเหมือนกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อุ้ยนั่นก็หล่อนั่นก็หล่อ
สวัสดีครับ ชื่อวิลเลียมครับ เป็นวิลเลียมนี่แหละครับ ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์เรื่องแรกของวิลเลียมด้วย แล้วก็ทุกๆคนตั้งใจทำงานมาก เลิกดึกทุกวันตื่นเช้าทุกวันครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะ on ที่แฟนเพจของ Woody เท่านั้นครับ ติดตามได้เลย
มึงอย่าเนอะมึงอย่าเนอะอย่าเนอะอย่าเนอะ
ครับ
พี่ก็ฟัง
19ค่ะ
พี่ฟัง
เอ้าแล้วทำไมถึงทำ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำโบ๊ททำ
อ๋อ
โบ๊ทเทต๊อก
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำ แล้วพี่โบ๊ทเท่าไหร่
30
มอนิเตอร์เมื่อกี้เอาลงไปอะโทรหาใครได้บ้าง
อะไรอ่ะ